ทำไมว่าเซ็นเร็วขนาดนั้นล่ะ นายกเซ็นเซ็นเร็วมากเซ็นจดไม่ทันเลย เราไม่ได้สติกเกอร์หรอ
ท่านท่านรัฐมนตรีครับผมมีประเด็นข้อหนึ่งครับ ช่วงนี้น้ำเงินสี่สิบ
เบอร์น้ำเงิน ราคาสูงที่สุด
และเบอร์เขียวยี่สิบสามซึ่งถ้า
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย
ท่าน สูงสูงที่สุดครับตอนนี้ครับ
ไม่เคยมีมาก่อนครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกครับที่ลงพื้นที่ไปภาคเหนือและดำเนินการให้พวกเรา
มันห้าสิบครับท่านทำเกินไปครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็
แต่ท่านนายกครับ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูครับถ้าเรารักษาฐานราคาได้เท่านี้นะครับเกษตรกรพี่น้องผู้ปลูกลำไยในภาคเหนือครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบขอบคุณนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งความพยายามของเรานะครับแล้วก็นี่ก็เป็นนโยบายที่ท่านนายกให้ไว้ว่าทำยังไงจะดึงราคาผลผลิตของพืชรองทั้งหมดให้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับแล้วก็จริงๆเราก่อนหน้านี้เราก็เริ่มดำเนินอย่างน้อยที่สุดขณะนี้ผลไม้ต่างๆเนี่ยมันขึ้นราคา แล้วถ้ามันเกิดเกินเลยหรือมันเสียเราจะไม่ปล่อยให้เขาเอามาเทที่ศาลากลางอีกแล้วเราจะมีการพยายามจะสร้างดีมานด์โดยการดึงดูดซับเข้าในมากขึ้นและถ้าหากสถานการณ์ข้าวมันดีนะครับทั่วโลกต้องการมากแล้วมันขาดแคลนเหมือนที่ผ่านมามันก็จะสามารถที่จะทำให้ราคาข้าวราษฎรสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เราทดลองนะครับผมคิดว่าครั้งต่อไปเราจะปรับปรุงวิธีการนำสื่อสารให้ดีผมอยากให้ลองครับแล้วก็เราไม่ได้ปิดสิ่งที่เคยเคยได้ ไม่งั้นเราจะอยู่กับระบบแบบเดิมไปตลอดชีวิตตลอดเวลาแล้วมันจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยซึ่งอนาคตการต่อสู้เรื่องราคาข้าวราคาผลไม้ราคา
ท่านท่านน็อตครับ พอแล้วไหม พอแล้วครับพอแล้วครับเพราะเจอนักข่าวครับ ท่านท่านน็อตครับ พอแล้วไหม พอแล้วครับพอแล้วครับเพราะเจอนักข่าวครับ
ทั้งหมด ตรง
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวแพทองธารชินวัตร ในนามของพรรคเพื่อไทย คณะกรรมการบริหารพรรค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และสมาชิกพรรค ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และที่อยู่สถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวาระนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างล้วนสำนึกในพระมาในพระเมตตาและประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นับนับเป็นอเนกประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงประชา และสร้างความวัฒนาสถาพรแก่ประเทศชาติ พระเมตตาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้แผ่ไพศาล ปกคลุมทั่วผืนแผ่นดิน ให้ทุกพื้นที่ ได้อยู่อาศัยอย่างผาสุกร่มเย็น ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้นำมาซึ่งความปิติซาบซึ้ง ประทับอยู่ในใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป ในสุภวาระมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษา และดลบันดาลประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สาธุ ชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแส